แล้วเราสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้บอกเลยว่าพิเศษมากๆเพราะว่าเลยนะจะมามารวมสิบนิยายวายทำซีรีส์ที่ชอบในปี สองพันยี่สิบสอง ใน Pinto E-Book แพลตฟอร์มน้องใหม่ by Fictionlog กับทุกคนได้ดูกันอย่างที่ใครหลายๆคนรู้นะครับว่าปีนี้เนี่ยเรามีซีรีส์วายเยอะมากอัดแน่นตลอดทั้งปีทั้งเรื่องที่ออกอากาศต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมาเรื่องที่มาใหม่แล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งซีรีส์วายส่วนใหญ่นะครับก็มีการสร้างมาจากนิยายวายที่มีพล็อตเรื่องหลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นโรแมนติก คอมเมดี้ ดราม่า แอคชั่น แฟนตาซีมิติทับซ้อนข้ามเวลา รักใสๆที่ทำให้หัวใจพองโตรวมถึงเล่าร้อนเกินต้าน เรียกว่าสนุกครบรสจริงๆ แต่ถ้าเกิดจะให้เลยเนี่ยพูดถูกเรื่อง คลิปวิดีโอนี้น่าจะยาวมากๆครับแล้วก็เลยเลือกมา สิบ เรื่องใน Pinto E-Book ที่อ่านแล้วชอบฟินจิกหมอนจนต้องบอกต่อ มาดูกันว่า สิบ เรื่องที่เราเลือกมาในวันนี้นะครับจะโดนใจแล้วก็ตรงกับใครหรือเปล่า แอบกระซิบนิดนึงว่าวันนี้นะครับไม่ได้มาพูดแค่นิยาย ยังมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกับทุกคนด้วย ก่อนที่จะไปพูดถึงโปรโมชั่นต่างๆนะครับเลยนะจะมาพูดถึงสิ่งนิยายวายทำซีรีส์ที่ชอบในปี สองพันยี่สิบสอง ใน Pinto E-Book ให้กับทุกคนได้ฟังกัน เริ่มจากเรื่องแรกนะครับนั่นก็คือเรื่อง Cutie Pie นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อแต่งโดยแบมแบม เรื่องนี้ครับจะเป็นการพูดถึงความรักสีพาสเทลที่บอกเลยนะครับว่าละมุนแล้วก็ดีต่อใจมากๆ เป็นการพูดถึงความรักต่างวัยครับที่พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยถูกมั่นหมายกันตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วพระเอกนะครับก็อยู่ห่างกับนายเอกค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนายเอกก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากจะทำยังไงก็ได้ให้พระเอกประทับใจทั้งๆที่ไม่ใช่ตัวตนของตัวเองเลย ดังนั้นนะครับในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีหลาย part มากๆเลยครับทั้งกลิ่นอายของความดราม่าบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีความตลกมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยฟินแล้วก็ดีฉ่ำปอดมากมาย เรื่องที่สองแล้วก็เรื่องที่สามนะครับก็คือ Love Storm พายุรักโถมใจ Love Sky พระพายหมายฟ้าสองเรื่องนี้นะครับจะอยู่ในจักรวาลเดียวกัน แต่งโดยเมเม่เป็นการเชื่อมโยงความรักที่บอกเลยว่าดีแล้วก็รายละเอียดมีความแบบชัดเจนมากมาย ก็คือพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศเนาะไม่ว่าจะเป็นพายุสายฝนสายลมแล้วก็ท้องฟ้าอะไรเงี้ยเออเลยรู้สึกว่าเฮ้ยคอนเซปต์ของเรื่องอะทำออกมาได้ดีมากมาย เริ่มจากคู่แรกก็คือพายุแล้วก็เรนคือพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยจะเจอกันทุกครั้งในวันที่ฝนตก แล้วความประทับใจในตอนแรกก็นำมาสู่ความที่พวกเขาอยากจะเข้าหากันอะไรเงี้ยครับบอกเลยว่าเฮ้ยสายฝนอย่างเรนอะจะเอาชนะเพราะสภาพอากาศแปรปรวนอย่างพายุได้หรอ ก็คือรักเขาไปแบบไม่รู้ตัวนั่นเอง ส่วนพระพายแล้วก็สกายครับก็จะเกี่ยวข้องกับสายลมที่แบบพัดผ่านมีความแบบอุ่นๆมีความแบบเฮ้ยเศร้าบ้างอะไรครับแต่ว่าผลสุดท้ายก็พัดเอาหมอกเบาบางจากสกายให้แบบมีความสดใสขึ้นอะไรเงี้ยครับเรียนว่าส่วนผสมต่างๆของทั้งสองเรื่องนี้นะครับนักเขียนเนี่ยทำออกมาได้ดีคือแบบเฮ้ยอ่านแล้วก็ฟินแล้วก็ดีต่อใจมากมายเลิฟซีนก็คือแบบ เฮ้ยเออฉ่ำไม่ไหวนะครับแบบฉ่ำปอบประหลอดแตกอ่ะทุกคนอ่านไปก็คือเขินไปจริงๆนะครับเพราะว่าเฮ้ยมันน่ารักจริงๆเนาะเรื่องที่สี่ครับก็คือไวเวอร์ซ่ารักสลับโลกแต่งโดยจิติเรนเรื่องนี้นะครับก็คือแต่งโดยนักเขียนที่เรนชอบมากๆเนาะจิติเรนก็คือติดตามผลงานเขามาโดยตลอดซึ่งเรื่องนี้นะครับจะแตกต่างจากทุกเรื่องเพราะว่าจะมีความแฟนตาซีมิติทับซ้อนข้ามเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยู่ในโลกที่เป็นคู่ขนานที่พวกเขาไม่เคยเจอมาก่อนแล้วก็ผูกกับตัวละครสองคนที่ไปอยู่ในร่างใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักใครเลยดังนั้นเนี่ยพวกเขาจะต้องกลับมายังโลกเดิมให้ได้ซึ่งเรื่องนี้นะครับพออ่านจบเนี่ยมันก็จะมีความโรแมนติกมากมันเหมือนถูกลิขิตมาแล้วว่าพวกเขาคู่กันด้วยสัญลักษณ์ต่างๆที่ใช้ในเรื่องสีต่างๆที่แบบเคยมันดีต่อใจแล้วก็ละมุนแบบน่ารักจริงๆแล้วก็โรแมนติกมากๆนะครับเรนชอบอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันของจิติเรนที่แบบเคยทุกคนมันต้องอ่านเพราะว่ามันดีมากๆเรื่องที่ห้านะครับก็คือไอลงไหนตังโดยนดกรเรื่องนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องราวของไอหนุ่มหล่อร่างสูงใหญ่ดีกรีนักเรียนนอกที่ถูกพ่อบังเกิดเกล้าเนี่ยบินไปตามตัวถึงแคนาดาเพราะว่าไปก่อเรื่องไว้นะครับทำให้ถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัยแล้วก็ต้องเรียนมาเรียนต่อที่ไทยทำให้เขาอะได้มาเจอกับไหนซึ่งเจอกันครั้งแรกก็ตกหลุมรักเขาไปแล้วแบบชอบมากๆก็เลยหาทุกวิธีนะคะแบบแนบเนียนแหละไปทำความรู้จักกับเขาไปอยู่แก๊งเพื่อนเขามันเป็นความน่ารักที่ตีเนียนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีแบบเออมันน่ารักจริงๆนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะแล้วก็คาดครับแต่งโดยปราบคือเรื่องนี้นะครับก็จะมีความลึกลับในขณะเดียวกันก็จะมีความหวานใสคือปกติแล้วอะเลยก็เคยอ่านผลงานของปราบมาก่อนนะครับรู้สึกว่างานของเขาเนี่ยมันจะมีอะไรซ่อนอยู่เยอะแยะมากมายคือจะไม่ใช่นิยายวายที่แบบพาสเทลหรือว่าใสอะเออทุกคนมันจะมีความแบบอะไรซ่อนอยู่เกี่ยวกับ แอล จี บี ที สะท้อนต่างๆเรื่องสังคมการเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเนาะและเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับมีความเข้มข้นมีความซับซ้อนแต่ถ้าเกิดอ่านไปจริงๆเนี่ยจะรู้ว่าเรื่องนี้นะครับมีแง่คิดต่างๆเยอะมากที่เด่นๆเลยนะเรียนว่าเขาต้องการบอกว่าจริงๆแล้วอะทุกคนก็ปกตินะคือไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอะมันไม่มีอะไรที่แบบตายตัวหรือว่าตีกรอบชัดเจนว่าเฮ้ยจะต้องเป็นแบบนี้สมมติว่าผู้ชายเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเข้มแข็งเสมอไปอ่ะเอออ่อนแอบ้างก็ได้อะไรเงี้ยเออก็เป็นผู้ชายปกติเหมือนกันหรือว่าเกย์ก็ไม่จำเป็นจะต้องตุ้งติ้งเสมอไปเกย์แมนแมนก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยคือทุกคนแตกต่างแต่ว่าทุกคนก็ปกติด้วยกันทั้งนั้นเรื่องที่เจ็ดนะครับมังกรกินใหญ่แต่งโดยไอเดนเอ็นวิเวียนเรื่องนี้นะครับจะเป็น porn without plot ก็คือไม่มีพล็อตชัดเจนเนาะเน้น love scene อะไรเงี้ยครับที่บอกเลยว่ากระจายมากทุกคนคือเยอะจริงๆนะครับเน้นความฟินความฉ่ำซึ่งอ่านไปก็ชอบนะเพราะว่าหลังจากที่อ่านหลายๆแนวมาแล้วเออพออ่านแนวนี้ที่เราคาดเดาไม่ได้ไงว่าเออในเรื่องมันจะเป็นแบบไหนเพราะว่าบางตอนมันก็ท้องได้ก็มีอะไรเงี้ยเออแบบหนีไปก็มีอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่ามันสนุกแบบลุ้นไปด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเรื่องจะดำเนินไปแบบไหนมันคาดเดาไม่ได้จริงๆก็คือชอบแหละเนาะเรื่องนี้แบบ เฮ้ยดี แล้วก็แนะนำให้ทุกคนไปอ่านนะครับ เรื่องที่แปดนะครับฟ้าและรักแต่งโดยแบมแบม เรื่องนี้ครับจะเป็นการพูดถึงความสัมพันธ์แบบ Friend with Benefit ที่บอกเลยนะครับว่าลงรายละเอียดแบบเยอะมากๆ แบบหนักจริงๆอ่ะทุกคนแล้วก็จะมีความดราม่าที่เกิดขึ้นในเรื่องเนาะคือความสัมพันธ์ในลักษณะประมาณนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นความกึ่งกลางอะระหว่าง one night stand กับความรักแบบโรแมนติกแบบคู่รักที่คบกันระยะยาว ดังนั้นนะครับด้วยความที่มันกึ่งกลางเนาะทุกคนมันก็ไม่มีความชัดเจนอะไรบางครั้งเนี่ยเราก็รู้สึกหวั่นไหวเหมือนกัน ซึ่งพอเราหวั่นไหว เราชอบเขาแต่เขาไม่ชอบตอบมันก็จะกลายเป็นความดราม่าที่เกิดขึ้นในเรื่อง แต่เรื่องนี้นะครับพวกเขาก็รักกันมันก็เลยจบแบบสมหวังแล้วก็ดีนั่นเองครับส่วนเรื่องที่เก้าครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่งโดย After Day เรื่องนี้จะเป็นความรักในช่วงวัยมัธยมเนาะที่บอกเลยว่าหอมหวานมากทุกคนเลยนะคือชอบเรื่องเนี้ยแบบมากๆจริงๆอ่ะชอบการวางโครงเรื่องชื่อตัวละครแล้วก็ความแตกต่างที่แบบเฮ้ยตัวละครไม่เหมือนกันเลยแตกต่างกันไปเลยแต่ว่าเออพวกเขาก็เป็นส่วนผสมที่แบบเข้ากันได้ดีคืออ่านเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้เรนกลับไปคิดถึงช่วงแบบม.ปลายอะไรเงี้ยครับความรักที่แบบใสๆเฮ้ยมันหอมหวานเหมือนกันเนาะอ่านไปแล้วก็แบบเออคิดถึงไปด้วยอะไรเงี้ยครับเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเดือนแก้วเดือน The Ambassador แต่งโดยชิฟฟ่อนเค้กบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ก็คือใครที่ชอบเดือนแก้วเดือนอยู่แล้วเรื่องนี้จะตอบโจทย์มากๆเพราะว่าเฮ้ยมันเป็นการรวมเอาเดือนมหาลัยมาไว้ด้วยกันอะในขณะเดียวกันก็จะมีความสัมพันธ์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาลมหนาวญาติผู้น้องของหมอป่าแล้วก็ฐานทัศน์ตอนเรียนอ่านครั้งแรกนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกใหม่มากสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าพวกเขาอยู่ช่วงวัยเดียวกันใช่ไหมครับมหาลัยจีบกันแบบแกล้งๆกันไปแบบไม่รู้ตัวทุกคนมันเป็นความน่ารักที่เกิดขึ้นในเรื่องคือคนอ่านเนี่ยจะรู้ว่าเฮ้ยพวกเขารักกันแต่ตัวละครก็ยังไม่รู้หรอกแต่เราก็คือรู้ไงมันก็จะฟินแล้วก็แบบลุ้นว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้กันอะไรเงี้ยครับบอกเลยว่ามันน่ารักแล้วก็ฟินฉ่ำปอดประหลอดแตกจริงๆทุกคนแบบเกินต้านมากเป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับนิยายวายทำซีรีส์ทั้งหมดสิบเรื่องใน Pinto E-Book ที่เลนะได้พูดถึงไปบอกเลยนะครับว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะ Pinto ยังมีนิยายวายทำซีรีส์อีกมากมายซึ่งหาได้ง่ายแค่เข้าไปที่ pintobook dot com พิมพ์ แฮชแท็กทำละครเลือกหมวดนิยายนิยายวายก็จะเจอนิยายวายทำซีรีส์อีกมากมายมหาศาลให้อ่านกันแบบ non-stop สามสิบถึงสี่สิบ เรื่องของนิยายวายทำซีรีส์ในปีนี้แล้วก็ปีหน้าส่วนใครที่เห็นว่าเฮ้ยเยอะขนาดนี้เก็บยังไงให้ไหวหรอวันนี้นะครับเลยก็มีโปรดีๆมาฝากกับทุกคนด้วยให้ได้ซื้ออีบุ๊กลดราคาที่ดีที่สุดที่ Pinto ประหยัดซื้อได้หลายเล่มเพราะตอนนี้เนี่ยเขามีโปร สิบสอง สิบสอง ลดอีบุ๊กสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และใช้โค้ดลดเพิ่มได้อีกด้วยท้ายคลิปวิดีโอนี้เลยก็มีโค้ดลับมาฝากกับทุกคนเราชมกันได้เลยบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ก่อนอื่นหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า Pinto E-Book by Fictionlog คืออะไรหรอ ถ้าเกิดใครเป็นสายอ่านรายตอนชอบอ่านนิยายวายแปล Fictionlog เขาขึ้นชื่อมากๆ ส่วน Pinto ก็จะอยู่ในเครือเดียวกันเลยครับ แต่แยกอีบุ๊กออกมาโดยเฉพาะ เอาล่ะ พอแยกออกมาแล้วเรนก็เข้าไปใช้งานดู เลยว่า Pinto ตอบโจทย์มาก ใช้งานง่าย หน้าตา clean เปิดอ่านได้ทุกที่ ไม่มีเน็ตก็ไม่มีปัญหา เพราะสามารถอ่านแบบออฟไลน์ได้ และที่สำคัญอีบุ๊กเยอะมาก ไม่ใช่แค่นิยาย แต่การ์ตูน non-fiction เขาก็มีครบ แล้วนี่ก็จะเข้าสู่ช่วงท้ายปีแล้ว ซื้อตอนนี้เอาไปอ่านกันยาวๆท้ายปี เพราะอันนี้เนี่ยเรนมีโค้ดพิเศษสำหรับช่องนี้ เป็นโค้ดสำหรับผู้ใช้อ่านครั้งแรกที่ Pinto พิมพ์ อาร์ วี เอ็น หนึ่งสอง รับส่วนลด ห้าสิบ บาท เมื่อซื้อครบ สามร้อยห้าสิบ บาท อย่างเช่น เราซื้อวาระซ่อนเร้นจากราคาปกติ สี่ร้อยสิบเจ็ด บาท ลดเหลือ สามร้อยหกสิบเจ็ด บาท โค้ดนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด ธันวาคมนี้เท่านั้น แนะนำดูคลิปนี้จบไปใช้โค้ดได้เลยเดี๋ยวเรนอาจจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้กับทุกคนเนี่ยได้ไปเปกอีบุ๊กกันสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปวิดีโอนี้กัน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เลนด้วยนะครับ และถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้มากๆก็สามารถกดแต่งได้เลย วันนี้เลนขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย